สวัสดีค่ะทุกคนอันนี้นะคะเป็นคลิป vlog ของเวนดี้นะคะ วันนี้เวนดี้ไม่ได้จะมา unboxing นะคะ อันนี้เป็นคลิป vlog แล้วก็เวนดี้ก็มีเรื่องนะคะที่จะมาแชร์ให้กับทุกๆคนฟังด้วยนะคะ เป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นอีกเรื่องหนึ่งเลยนะคะ ก็คือว่าเมื่อ 2-3 วันที่แล้วนะคะเวนดี้ได้ Preoredr สินค้าแบรนด์หนึ่งมานะคะ แล้วก็เป็นสินค้าที่ทุกๆคนนะคะ แย่งกันซื้อมากๆนะคะ ในการ Preoredr แต่ละครั้งเนี่ยเขาจะเริ่มต้นที่ 11 โมงเช้านะคะ แล้วก็สามารถ Preoredr ที่ Banana It ก็ได้นะคะ หรือไม่ที่ .life ก็ได้นะคะ แล้วก็คนทั้งประเทศนะคะก็จะมารอกันณเวลานั้นนะคะ แล้วก็ส่วนเวนดี้เองนะคะ ก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกันนะคะ ที่ไปแย่งกับเขา พอถึง 11 โมงเช้านะคะเวนดี้ก็รีบปั่นเลยนะคะ รีบพิมพ์นะคะ ป้อนข้อมูลเข้าไป กดจ่ายตังค์ตึ้งได้เฉยเลยนะคะ <laughs> คือเวนดี้นะคะก็ไม่คิดว่าตัวเองจะได้เหมือนกันนะ ได้เฉยเลย งงค่ะ <laughs> นี่นะคะของอยู่ตรงนี้ อันนี้นะคะทุกคนก็คือสินค้าที่เวนดี้ได้ Preoredr ไปนะคะ Playstation 5 จาก .life นะคะ แล้วก็อันนี้เนี่ยเป็นราคาแบบตามป้ายเลยนะ ไม่มีบวกไม่มี ส่วนเกินอะไรทั้งสิ้นนะคะ ตามป้ายเลยนะคะ ได้เฉยเลยอะ ของข้างในนะคะเวนดี้ยังไม่ได้แกะเลยนะคะเวนดี้ตั้งใจว่าจะมาแกะดูมาเช็คของข้างในดูพร้อมๆกับคนดูเลยนะคะอ่ะมาช่วยเช็คของข้างในพร้อมๆกับเวนดี้หน่อยนะคะ ห่อมาดีมากเลยนะคะ งั้นเดี๋ยวเวนดี้แกะถุงข้างนอกออกเลยละกันนะ
เป็นเทรน PS5 5
เขามีอันนี้ให้เราด้วยนะคะ ป้องกันไม่ให้กล่อง ตามมุมยุบนะคะ ดูดีดูดี ไม่เคยแกะเลยนะคะ ครั้งแรก ใช่ อันนี้จอยนะคะ โอ้ยวันนี้ไม่เคยเห็นจอยของ Playstation 5 เลยนะคะ ครั้งแรกครั้งแรก อ๋อ เป็นแบบนี้เหรอ เป็นแบบนี้นะคะเวนดี้ยังไม่เคยจับไม่เคยเห็นเลยนะคะไม่เคยเห็นตัวจริงเลย โอเค สีขาวนะคะ ขาวดำ ครั้งแรกที่ลองสัมผัส <laughs> โอเค ใหญ่อยู่นะเนี่ย เอนดี้ว่าเหมือนใหญ่กว่า Xbox อีกนะเนี่ย
อ๋อ โอเค หมดแล้ว
โอเค อันนี้ก็คือตัวเครื่องนะคะ Playstation แล้ว โอ้ เอนดี้ว่า ใหญ่ใช้ได้เลยนะเนี่ย นะคะ อาชา โอเควันนี้คิดว่าอันนี้นะคะของน่าจะครบแล้วค่ะไม่มีริ้วรอยอะไรเลยนะคะ อ่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะเวนดี้มี Playstation 5 แล้วนะคะส่วนเกมของ Playstation เนี่ยเวนดี้ไม่มีเลยนะคะไม่มีเลยมีอันนึงนะคะที่เคย unboxing ไปเป็น Collector Edition นะคะเป็นชื่อเกมว่า The Last of Us นะคะ อันนี้ มีแค่อันนี้อันเดียว <laughs> นี่ The Last of Us นะคะ เป็น Collector Edition ที่ Wendy Unboxing ไปมีแค่นั้นนะคะ ได้เฉยเลยอะ <laughs> เกมไม่มี มีแต่เครื่องเอาไงดี <laughs> โอเคนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะก็เป็น vlog สั้นๆของเวนดี้นะคะ สั้นหรือเปล่าไม่มั่นใจนะ แล้วก็ขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามาดูช่องของ Daily Wendy คลิปอันนี้ของ Wendy นะคะ Playstation 5 ราคาตามป้าย บ๊ายบาย โอเค เวนดี้จะมาลองเล่นอันนี้นะคะ The Last of Us นะคะ Part 2 นะคะ The Last of Us นะคะ เคยแต่ Unboxing นะคะ Collector Edition ที่เป็นกล่องนะคะส่วนเกมยังไม่เคยเล่นเลย ไม่มีเครื่อง ไหนๆก็ได้เครื่องแล้วก็เอามาเล่นเลยแล้วกันเนาะ
I don't know what happened. I was supposed to take her to the Fireflies and walk away. It would kill her. Sweet Jesus.
Doctor?
What are you doing in here?
Come on, baby girl. I got you. I got you.
Cover the exit. Don't let him get away!
สวยค่ะ สวยเนาะ โอเค ถึงไหนแล้ว อ่ะ โอเค
Hello? Ellie?
Jesus. Almost gave me a heart attack.
I tried knocking, but...
Hey.
Hey.
What's up, Joel?
Just checking in. Folks are, talking about how impressed they are with you and how well you're helping out.
It's good.
Yeah. Tommy and I went out riding the other day, and he,
อ้าววันนี้นึกว่าสองคนนี้เขาเป็นพ่อลูกกันไม่ใช่ใช่ไหม
What's this?
เอลลี่
Some folks call this thing here a guitar.
Funny.
Promise me that you won't laugh.
I won't laugh. I won't.
I'm trusting you.
เอาต้องกดเหรอ